สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ มาแนะนำ Superior Mate ของเดือนมิถุนายนนะครับ ออกมาพอสมควรแล้วก็มีโอกาสมาแนะนำในวันนี้ครับ Gasparo Balbi พ่อค้าอัญมณีครับ คนนี้ก็อยู่ในหลายเรื่องนะหลาย quest ก็ได้เจอกันมาแล้วครับ ออกมาเป็น Superior Mate เลย เป็น mage ที่เราสามารถเจอได้ในเมืองนะครับ เราดู location เมืองแรกก็คือเมือง Alexandria เมืองที่ 2 เมือง Athens เมืองที่ 3 เมือง Kerch เมืองที่ 4 เมือง Nicosia เมืองที่ 5 เมือง Varna เมืองที่ 6 เมือง Venice ครับ ก็อยู่ทางเมดิเตอร์เรเนียนก็ทะเลดำตรงนี้นะ โอเคครับ น่าจะหากันได้ไม่ยากนะครับ สายค้าขาย ถ้าไม่ขึ้น location แสดงว่าเราต้องไปซื้อ mage ก็ โอเคเลย เจอได้เจอตัวได้ครับ ดูประวัติสักเล็กน้อยครับ Gasparo Balbi เป็นช่างอัญมณีแห่งอิตาลีครับ เดินทางไปหลายประเทศในฐานะพ่อค้า และชอบบันทึกอัตราการแลกเปลี่ยนและก็วัฒนธรรมต่างๆ แม้บันทึกจะกระชับและเขียนขึ้นจากมุมมองทางธุรกิจ แต่เขาก็ประสบถึงความเจ็บปวดเมื่อเห็นกษัตริย์แห่งพระโคได้ฆ่าชาวบ้าน ทั้งหมดด้วยไฟในหมู่บ้าน โอ้น่ารุนแรง โอ้ทำไมทำอย่างนี้นะ มีเรื่องแบบนี้ด้วยนะเนี่ย น่าจะเป็นใน quest ใด quest หนึ่งหรือเปล่า เราต้องติดตามกันดูใน quest นะครับ มาดูรายละเอียดของเอฟเฟกต์ตัวละครครับ ความสามารถมีดีกับไม่ดีเนี่ย ด้านดีก่อน ลดการใช้ Amity Consumption ลง 0.3% เมื่อไปเจรจาด้านราคาแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ ด้านไม่ดีด้านการผจญภัย ลดการป้องกันการไอโซเมียลง 0.2% แล้วก็มาดู Job Effect ครับ Job Effect อันแรกเพิ่มการชนเรือนะครับ Ram Attack Level 1 เพิ่มการซื้อพวกอัญมณีขึ้น 5.6% เวลาซื้ออัญมณีได้ลดราคาลง 1% เวลาขายพวกโลหะเวลาซื้อพวกโลหะได้จำนวนเพิ่มขึ้น 5.6% โลหะกับอัญมณีราคาสูง Character Effect อันแรกเลย 18 มีโอกาส 18% จะเพิ่มการโจมตีขึ้นทั้งหมด 7.5% เมื่อเริ่มต้น turn และอีก 18% เพิ่มพลังการป้องกันทั้งหมดเลย 5.6% เมื่อสิ้นสุดการกระทำเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็มีประโยชน์ในการต่อสู้มากๆนะครับ skill ค้าขายครับ ลด สินค้าที่เราไปแลกเปลี่ยนลง 1% เมื่อไปแลกเปลี่ยน มีโอกาสฟื้นฟูพลังชีวิตลูกเรือ 35.2% ขึ้น 6.1% เมื่อเริ่มต้น turn โอ้ใช้กับคิวลูกเรือนะครับ ขายพวกอัญมณีได้ราคา สูงขึ้น 2.5% Potential Effect ทำโปรโมทให้เต็ม เพิ่มปริมาณการซื้อสินค้าพวกคาร์บ 13% โอ้ เวลาขายพวกจิวเวลรี่ได้ราคาสูงขึ้น 2.5% ดู skill ยุทธนาวี ลดความคล่องตัวของศัตรูเลเวล 1 สิทธิ์ skill เลเวล 2 เอาโอกาสใช้มันต้องไปผสมกับคนอื่นให้มันได้เปอร์เซ็นต์สูงๆนะ เวลาสู้กับตัวต่อตัวก็สะท้อน counter attack นะครับ มาดูรูปตัวเต็มตัวหน่อยหล่อเหลาแค่ ไหนเนี่ย
I'm looking for an admiral to lead me.
เสียงเหมือนเดิม
I'm looking for an admiral to lead me.
โอเคครับ ชี้นิ้วชี้นิ้ว <laughs> อำนาจบาดใหญ่ <laughs> โอเคมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาแนะนำเมดกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ